สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรก The Best Universe นะ คือจริงๆมองโลกในแง่ดีนะแสดงว่าชาวราศีกรกฎนี่มองโลกในแง่ดีมาก เป็นคนที่ รู้ว่าโอกาสมีอยู่เสมอๆนะคะ <laughs> อ่านว่าไพ่ใบแรกดีงามนะคะ คือเหมือนกับว่าโอกาสมันรออยู่ข้างหน้า ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถจะคว้าโอกาสมาได้มากหรือมากแค่ไหนนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็คืออาจจะตีความได้ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะ มีโอกาสได้เจอคนเยอะแยะมากมายในชีวิต มีโอกาสที่จะได้พบคนที่อาจจะทั้งที่ถูกใจคุณและไม่ถูกใจคุณ หรืออาจจะไม่ถึงคุณอาจจะสมหวังในเรื่องของความรัก หรืออาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักก็ได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่จะบอกไว้ว่า เอ้ย คนเรามันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรไปนะ คุณได้ Knight of Swords มันขึ้นมาเนี่ยติดตัวนั่นก็ แปลว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีข่าวอะไรบางอย่าง อาจจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วฉับไวนะ คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่ คุณอาจจะได้เจอคนที่ชอบนะคะ หรือคุณอาจจะได้เจอคนที่แบบเขาพูดอะไรบางอย่างกับคุณแบบตรงไปตรงมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่แน่นอนว่าบางทีเนี่ย คุณได้ Queen of Cups ติดมา ประเด็นก็คือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ใส่ใจกับความคิด ของคนอื่นมากเกินไปก็ได้ นั่นก็แปลว่าอะไร แปลว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึงคุณเนี่ย เป็น drama queen อ่ะเป็นคนที่แบบ กระโจนเข้าไป <laughs> ในทุกๆดราม่าที่เกิดขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเรื่องของใครก็ตามนะ จะบอกว่าเผือกมันก็ไม่เชิงนะคะ แต่หมายถึงว่าบางครั้งอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจไง เห็นอะไรเด้งมาตึ้งตึ้งเดินมาเนี่ย โอ้ฉันต้องเปิดดูแล้ว เป็นยังไงบ้าง ข่าวคราวของคนอื่นเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้ไปหมด ชีวิตคนใครเป็นยังไงเนี่ย รู้ไปหมด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นอะไรที่แย่ มันไม่ได้แย่นะ มันให้ความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบทันต่อสถานการณ์ ทันต่อเหตุการณ์โลกอะไรประมาณนั้น <laughs> ประมาณว่าฉันต้องแบบคุยเรื่องอะไรนี่ฉันรู้หมด ถามอะไรฉันรู้ ถามอะไรฉันตอบได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ทันเหตุทันการนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมัน นิสัยบางอย่างหรือพฤติกรรมบางอย่างหรือคำพูดบางอย่างเนี่ยมันเป็นจุดที่เราอ่ะควรที่จะต้องแบบ เลิกนะคือจริงๆได้ The Towers ขึ้นในตำแหน่ง past นะแปลว่าบางครั้งเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตสิ่งที่ผ่านมาในอดีตมัน อาจจะเกิดขึ้นจากตัวเราเพราะฉะนั้นคือปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเรานะคะมันเกิดขึ้นจากตัวเราบางครั้งเราเองอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยในสายตาคนอื่นจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนประเภทแบบ ไม่ได้แบบ ไม่ใช่พวกปั่นพวกช่างปั่นหรือพวกช่างจ้อพวกที่แบบเอาแต่ใจตัวเองอะไรเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าในเรื่องของความรักบางครั้งเนี่ยคุณมีคนเยอะแยะเลยเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันมีเรื่องของการโกหกมันมีเรื่องของการหลอกลวงจริงๆแล้วชาวราศีกรกฎเป็นคนที่ช่างวางแผนนะเนี่ย คุณเป็นคนที่ช่างวางแผนมาก planning จะทำอะไรก็วางแผนวางแผนวางแผนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณเองอาจจะเป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ เพื่อความสุขของตัวเองเพื่อความต้องการของตัวเอง นึกออกไหมและเป็นคนที่แบบยึดติดอยู่กับความคิดของตัวเองมากๆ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 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับผลที่มันเกิดตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแน่นอนว่ามันมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับตัวคุณนะ และเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่มันล้ำเส้นมากเกินไปคนอื่นเขาเริ่มไม่เห็นด้วยกับคุณมากขึ้นมากขึ้นคุณก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่านะในสายตาคนอื่นคุณก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีค่าไม่มีใครอยากจะคบหาไม่มีใครอยากจะสมาคมด้วยกลายว่าต้องอยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกคุณได้3ดาบด้วยนั่นแสดงว่าจริงๆทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของตัวของเราเองนั่นแหละที่ผ่านมานะเราอาจจะทำอะไรแบบ โดยที่เราอาจจะพูดไปโดยที่แบบไม่ได้คิดถึงสิ่งที่ตามมาไงเพราะอะไรเพราะคุณเลือกที่จะเอาใจตัวเองอะ ทำตามอำเภอใจ แล้วบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกสะใจเล็กๆก็ได้นึกออกไหมว่าคุณทำได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเซนส์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะคือถ้าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากตัวคุณปัญหามันก็เกิดขึ้นจากตัวคุณด้วยแล้ว สิ่งที่แบบคนอื่นๆเขาปฏิบัติต่อคุณมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวคุณเองทั้งนั้นเลยอันนี้ไม่ได้อยากจะเบลมชาวราศีกรกฎนะว่าเป็นคนแย่คนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาแล้วเอาเป็นว่าถ้าชาวราศีกรกฎท่านใดที่คุณมีนิสัยแบบนี้อยู่นะคะคุณยังเอาแต่ใจตัวเองอยู่พูดไม่ยั้งคิด ทำไปแทงเขาหลังไปทำอะไรลับหลังชาวบ้านเขาไปวางแผนป่วนชาวบ้านเขาไปวางแผนแบบ แม้กระทั่งแย่งคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามที่จะว่าใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านเพื่อที่จะให้ตัวเอง ได้ดิบได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ คุณก็ต้องยอมรับผลของการกระทำของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีนิสัยแย่ๆแบบนั้นเนี่ย ต่อไปเนี่ยคือไม่มีใครคบนะ บอกเลยนะคะไพ่มันขึ้นมาตรงนี้นะ ไม่มีใครอยากจะคบคนนิสัยแบบนี้ คนที่ประพฤติตัวแบบนี้นะคะ ไม่มีใครชอบหรอก แม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะ ถ้าเกิดว่าคุณกลายเป็นเหยื่อเองอะ คุณจะรู้ซึ้งเลยว่า <laughs> เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าเกิดว่า ไพ่เตือนนะ จริงๆขึ้นมาเนี่ยคือเป็นการเตือน เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ มันมีความรู้สึกย่ามใจอ่ะ ฉันทำได้ ฉันทำได้ อะไรอย่างเงี้ย ฉันทำได้ แต่ไอ้คำว่าทำได้ มันไม่อยู่ยงคงกระพันนะคะ เหมือนอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เดี๋ยวนี้ คือ คุณถูกลงโทษทางสังคมอ่ะเยอะนะ เวลาที่โซเชียลเขาโจมตีกันเนี่ยนะ คือแบบหนักหนักเลยอะนะคะ แทบจะ ไม่มีอะไร ไม่มีที่ยืนในสังคมเลย เอาง่ายๆอ่ะ มันจะกลายเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำคือแบบ เขาเรียกอะไรผิดแบบเจตนาด้วย เพราะคุณตั้งใจอ่ะ คุณวางแผนการล่วงหน้าเลยด้วย นึกออกปะ วางแผนเรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ดีนะจ๊ะตัวเองนะ สิ่ง คืออะไรที่มันผ่านแล้วอ่ะ โอเคแหละ มันก็ให้มันผ่านไปเถอะนะคะ คือเราก็ต้องยอมรับผลที่เราทำ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย เราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ จำเอาไว้นะ คือคุณไม่จำเป็นต้องไปแย่งชิงอะไรกับใครหรอก เพราะว่าคนที่เป็นคู่คุณ คนที่แบบเขารักคุณมันก็ยังมีนะ ไม่ใช่แบบว่าคุณจะตัวคนเดียวซะเมื่อไหร่ ไม่ใช่ แต่แน่นอนว่าคนที่คุณอยากจะได้มันจะไม่ได้ไง ประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละนะ แล้วถ้าคุณพยายามไปแย่งชิงมา มันก็จะไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เตือนเอาไว้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านเนาะ บางท่านนะ ไม่ได้หมายความว่าคนกรกฎ แหมหมอดูพูดซะแบบคนกรกฎเป็นชาว เป็นราศีที่เลวร้ายอะไรขนาดนั้น มันไม่ใช่นะ ไม่ได้หมายว่าคุณจะแย่ทุกคนนะ ทุกราศีมันมีทั้งคนดีและคนที่ไม่ดีเสมอนะ มีทุกคน มีทุกที่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไพ่มันก็เหมือนกับขึ้นมาเตือนไง เตือนชาวกรกฎบางส่วนนะ ที่ ทำนิสัยที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เตรียมรับผลของการกระทำของตัวคุณเอง ก็แค่นั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ เราไม่ได้ทำ ก็ไม่เป็นไร ตัวในทางกลับกันเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำอ่ะ ที่ตกเป็นเหยื่อนะ มีคนมาหลอกลวงคน มีคนเขาแบบพยายามที่จะมา แบบเห็นเรามีตังก็อยากจะได้ตังเราอะไรอย่างเงี้ย อาจจะอาศัยความใจอ่อนของเราอะไรอย่างเงี้ย อาจจะอาศัยความที่แบบเราเป็นคนขี้สงสาร เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนโดยที่ไม่ได้คิดอะไร ใครแบบ ใครมาขอให้ช่วยก็ช่วยอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณก็จะตกเป็นเหยื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงนี้คุณอาจจะต้องหันมาเทคแคร์ดูแลในส่วนของการเงินด้วยนะคะ ต้องดูแลเงินของตัวเองนะ อย่าให้ใครมาหลอก อย่าให้ใครมาลวง อย่าให้ใครแบบ มา เขาเรียกอะไรอย่าให้ใครมาแบบ พยายามที่จะ หาเทคนิควิธีการเพื่อที่จะเอาเงินคุณอะไรเงี้ยต้องระวังเอาไว้นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อะไรที่มันดีเกินไปเวอร์เกินไปเนี่ยคุณก็จะต้องคิดให้รอบคอบเช่นเดียวกันนะคะ ต้องระมัดระวังเอาไว้เนาะในช่วงนี้นะคะ ในทางกลับกันก็จะหมายถึงชาวราศีกรกฎเองก็ควรที่จะต้องดูแลใส่ใจตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะระวังตัวแล้วแต่บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นได้ มันถึงเรียกว่าอุบัติเหตุไงนะ มันเกิดอุบัติเหตุ และที่สำคัญคือในช่วงนี้คุณเองจะต้องแบบ มีการ คิดให้มากๆเวลาที่เราจะพูดอะไรกับใคร เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคำพูดของเรามันอาจจะไปทิ่มแทงใจคนอื่นได้แบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเห็นว่าโดยรวมๆแล้วชาวราศีกรกฎเองในช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องหันมาใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นนะให้มากๆด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างให้มากขึ้นด้วยนะคะ บางครั้งเราเองเนี่ยจะต้องแบบจริงจังแล้วก็จริงใจกับคนอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าทำอะไรเพื่อหวังผลประโยชน์นี่ก็ไม่โอเคนะคะ มันอาจจะทำให้แบบ คนอื่นเขาเข้าใจเราผิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ทีนี้คุณได้3ดาบ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้3ดาบขึ้นมาในตอนจบเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่า นะคะ ใครที่มีปัญหากับแฟนตัวเองนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดจากคนอื่นนะ อาจจะเกิดขึ้นจากผู้หญิงคนอื่น อาจจะเกิดขึ้นจากผู้ชายคนอื่นนะคะ เข้า มาเป็นมือที่3ของคุณนั่นแหละนะคะ มีโอกาสสูงมากนะ แล้วถามว่าถึงขนาดที่จะแบบโอ้ย มีประเด็นอะไรกันเยอะไหมก็มีนะ ถามว่ามีไหมมีโอกาสเลิกไหมก็มีนะ มีโอกาสที่จะเลิกกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะแต่งงานกันแล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะเลิก มีโอกาสที่จะไปเจอคนใหม่แทนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ คือจริงๆไพ่มันขึ้นมาในลักษณะนี้คือถามว่าจะตีความมันดีได้ไหม มันก็พยายามอยู่นะ <laughs> พยายามอยู่นะ พยายามมองในแง่ดี ตัวเองก็พยายามมองในแง่ดีแต่แบบ เราก็ไม่อยากจะโลกสวยไงนึกออกไหมคะ เราก็ไม่อยากจะแบบโอ๊ยตายแล้วไพ่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วยังจะแบบ บอกว่ามีปัญหาคงไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าคุณมีปัญหานะ คุณมีปัญหาเรื่องของความรัก มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ มีปัญหาในเรื่องของมือที่3มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วแหละว่าคุณอยากจะ ใช้ชีวิตไปในทิศทางไหนนะ บางครั้งมันอาจจะหมายถึงคุณเองอาจจะต้องเคลียร์ อาจจะต้องคุยกันให้เข้าใจนะ แต่ที่แน่นอนคือคุณก็ต้องแบบ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำนะ ถ้าเคสที่คุณเป็นฝ่ายถูกกระทำนั่นแปลว่า คุณเองเนี่ยอาจจะต้องคิดอาจจะต้องรักตัวเองให้มากๆ ใส่ใจตัวเองให้มากๆ หันมาดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็สุขภาพทางด้านการเงินของตัวเองด้วย เอางี้ดีกว่านะ คืออย่าให้ใครเข้ามาหลอกคุณ อย่าให้ใครเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์จากตัวคุณ อย่าให้ใครแบบมาเอาเปรียบคุณ จากในเรื่องของความรักเนี่ยนะ อย่า พยายามป้องกันเอาไว้ดีกว่านะคะ ป้องกันเอาไว้น่าจะ safe กว่านะคะ แล้วที่สำคัญคือถ้าในเมื่อคุณรู้เจตนาของเขาแล้วเนี่ยคือ อย่าไปยุ่งกับมันนะ <laughs> นะอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะคะคือเลิกได้ก็คือเลิกอ่ะนึกออกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาเพื่อหวังผลนะมันไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการอะไรอ่ะเขาต้องการแต่ทรัพย์สินอ่ะ นะเพราะฉะนั้นก็เลิกได้ก็คือเลิกนะคุณยังมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆในอนาคตอีกเนี่ย Ace of Cups มันมา The Universe ก็บอกแล้วว่าคุณยังมีโอกาสที่จะเจอคนอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าคนนี้ไม่ใช่ก็ไปหาเอาใหม่นะคือเสียใจนะตอนนี้ยังดีกว่าแบบ จมปลักอะยังดีกว่าแบบ ต้องเสียอย่างอื่นด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคือ มันจะแย่หรือไม่แย่มันจะหาทางแก้ได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่ตัวคุณนะคะขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรถ้าเกิดว่าคุณเป็นเหยื่อเงี้ยคุณเป็นเหยื่อก็คือมันก็มีทางออกให้กับคุณนะให้คุณดูแลใส่ใจตัวเองดูแลสุขภาพของตัวเองดูแลความรู้สึกของตัวเองนะคะอะไรที่มันแบบ จะไม่ต้องพูดก็พูดกันไปเลยนะคะเอาให้มันเคลียร์เอาให้มันชัดจะไม่ต้องเลิกก็คือเลิกอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ในทางเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายไปกระทำเขาเนี่ยคุณเองก็ต้องรับผลจากสิ่งที่คุณอาจจะต้องเสียใจอ่ะคือแน่นอนคุณได้3ดาบจบยังไงก็มันจบไม่สวยแน่นอนนะคะคุณนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายเสียใจไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือผู้ เป็นคนทำเองนะเอาง่ายๆคุณจะได้รับผล นั้นๆด้วยตัวของคุณเองเลยแต่อย่างที่บอกนะคะว่าต่อให้คุณต้องเสียใจนะตอนนี้อย่างที่บอกคุณยังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะยังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เสมอแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็ เก็บเอาไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกันนะคะในชีวิตนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนเรามันต้องผ่านประสบการณ์อ่ะหลากหลายมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์แหละใช่ไหมล่ะขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถจะทำใจได้เร็วมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะ handle มาได้มากแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของเราด้วยแต่ดูเหมือนว่าชาวราศีกรกฎเองมีสติ <laughs> มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนเลยเพราะฉะนั้นคือ <laughs> ก็ไม่ค่อยกังวลใจสักเท่าไหร่นะอาจจะมีความอึดอัดบ้างอาจจะเสียใจบ้างแต่ว่า คุณก็รู้อะว่ามันต้องเกิดเหมือนกับว่าอะไรต้องเกิดมันก็ต้องเกิดเอาง่ายๆมันห้ามไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีที่สุดก็แล้วกันนะคะคือดีที่สุดนี่คืออาจจะไปถึงดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะคะไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดกับผู้อื่นไม่ใช่แต่ว่า มันเป็นการแก้ปัญหาเพื่อตัวของคุณเองเท่านั้นแหละนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ